ลองจินตนาการดู ถ้าอารยธรรมหนึ่งในจักรวาล สามารถเก็บพลังงานทั้งหมดของดาวฤกษ์ไว้ใช้ได้เหมือนแบตเตอรี่ยักษ์ โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน นี่คือแนวคิดของ Dyson Sphere โครงสร้างมหึมาที่ล้อมรอบดาว เพื่อเก็บพลังงานทุกวัตต์ ทุกโฟตอน และเปลี่ยนมันเป็นพลังงานไร้ขีดจำกัดสำหรับอารยธรรมขั้นสูง ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้ว แนวคิดนี้ถูกเสนอโดยนักฟิสิกส์ฟรีแมนไดสันตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ และยังคงเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของอารยธรรมระดับ Type สอง ในสเกล Kardashev ขั้นที่มนุษย์อาจต้องใช้เวลาอีกนับพันปีเพื่อไปถึง ปัญหาคือการสร้าง Dyson Sphere ใหญ่ขนาดนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ด้วยเทคโนโลยีปัจจุบัน เราต้องใช้วัตถุดิบจากดาวเคราะห์ทั้งระบบสุริยะ เพื่อสร้างเปลือก หรือใช้ฝูงดาวเทียมเป็นพันล้านลำมาล้อมรอบดวงอาทิตย์ แต่นักดาราศาสตร์บางคนเชื่อว่า เราอาจพบร่องรอยของ Dyson Sphere อยู่แล้ว ดวงดาวที่สว่างแปลก ๆ ปล่อยรังสีอินฟราเรดผิดปกติ เช่น Tabby's Star ถูกตั้งคำถามว่ามันคือดาวปกติ หรือมีใครสร้างโครงสร้างมหึมาล้อมรอบมันไว้จริง ๆ แล้วคุณล่ะ คิดว่า Dyson Sphere จะเป็นไปได้จริง หรือเป็นเพียงจินตนาการของมนุษย์ที่อยากมีพลังงานไร้ขอบเขต เพื่อจะเข้าใจ Dyson Sphere เราต้องย้อนกลับไปดูแนวคิดที่ใหญ่กว่ามนุษย์เคยวางไว้ นั่นคือ Kardashev Scale ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ นักฟิสิกส์โซเวียตชื่อนิโคไลคาร์ดาเชฟ เสนอแนวคิดการจัดระดับอารยธรรม ตามปริมาณพลังงานที่มันสามารถใช้ได้ Type A ใช้พลังงานของทั้งดาวเคราะห์บ้านเกิด เช่น แผ่นดิน น้ำ ลม แสงอาทิตย์บนโลก Type สอง ใช้พลังงานของทั้งดาวฤกษ์ในระบบสุริยะ Type สาม ใช้พลังงานของทั้งกาแล็กซี มนุษย์ในตอนนี้ยังไม่ถึง Type A ด้วยซ้ำ เราอยู่ราวๆระดับ ศูนย์จุดเจ็ด เท่านั้น แล้ว Dyson Sphere ก็ถูกเสนอขึ้นมาโดยฟรีแมนไดสันนักฟิสิกส์ชื่อดังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขาไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเปลือกแข็งล้อมดวงอาทิตย์แบบที่หลายคนจินตนาการ แต่คือ Dyson Swarm ฝูงดาวเทียมขนาดยักษ์นับล้านลำ โคจรรอบดวงอาทิตย์ เก็บพลังงานด้วยแผงโซลาร์เซลล์ แล้วส่งพลังงานกลับมา เพราะไดซันเชื่อว่าถ้ามีอารยธรรม Type สอง จริง ๆ มันจะต้องทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้ เช่น การปล่อยความร้อนอินฟราเรดจำนวนมหาศาลที่กล้องโทรทรรศน์สามารถตรวจจับได้ และนี่คือที่มาของ Dyson Sphere ไม่ใช่เพียงจินตนาการลอยๆ แต่มันถูกเสนอเป็นแนวคิดวิทยาศาสตร์จริง ๆ เพื่อใช้ในการค้นหาอารยธรรมต่างดาวด้วย คำถามก็คือ ถ้า Dyson Sphere เป็นก้าวของ Type สอง Civilization จริง ๆ แล้วมนุษย์จะสามารถสร้างมันได้หรือไม่ และถ้าสร้างมันจะหน้าตาแบบไหนกันแน่ หลายคนอาจเคยเห็น Dyson Sphere ถูกวาดเป็นทรงกลมทึบยักษ์ ครอบทั้งดวงอาทิตย์ แต่ในความเป็นจริง นั่นแทบจะเป็นไปไม่ได้ทางวิศวกรรมเลย สิ่งที่ไดซันเองเสนอจริง ๆ คือ Dyson Swarm ฝูงยานหรือดาวเทียมพลังงานแสงอาทิตย์นับล้าน โคจรรอบดาวฤกษ์ในวงโคจรต่างๆ เมื่อรวมกันมันสามารถเก็บพลังงานจากดาวได้แทบทั้งหมด และส่งกลับไปยังดาวเคราะห์บ้านเกิดด้วยไมโครเวฟหรือเลเซอร์ อีกแนวคิดคือ Dyson Bubble แผงโซลาร์เซลล์น้ำหนักเบามหาศาล วางอยู่รอบดาวเหมือนฟองสบู่ ใช้แรงดันแสงอาทิตย์เองเป็นตัวรักษาตำแหน่ง แต่ปัญหาคือความมั่นคง การควบคุมให้แผงจำนวนมหาศาลนี้ไม่ชนกัน และอยู่ในตำแหน่งที่สมดุลเป็นเรื่องซับซ้อนมาก และสุดท้ายคือ Dyson Shell ทรงกลมแข็งครอบทั้งดวงอาทิตย์ แนวคิดที่สวยงามในนิยายวิทยาศาสตร์ แต่แทบเป็นไปไม่ได้จริง เพราะต้องใช้วัสดุมากกว่าที่ทั้งระบบสุริยะมีอยู่ และแรงดึงดูดจะทำให้โครงสร้างพังทลาย แล้วถ้ามองในเชิงวิศวกรรมจริง ๆ ปัญหาหลักมีหลายอย่าง ปริมาณวัสดุต้องรื้อดาวเคราะห์ทั้งดวงเพื่อสร้าง การควบคุมวงโคจร ต้องทำให้ยานนับล้านลำเคลื่อนที่ไม่ชนกัน การส่งพลังงานกลับ ต้องพัฒนาเทคโนโลยีการส่งพลังงานไร้สายระยะไกลที่ไม่สูญเสียมหาศาล เวลาและแรงงานอาจใช้เวลาหลายพันปีและอารยธรรมที่มั่นคงอย่างยิ่ง ดังนั้น Dyson Sphere จึงเป็นมากกว่าฝัน แต่คือบททดสอบทางวิทยาศาสตร์และจินตนาการว่า ถ้าอารยธรรมก้าวข้ามขีดจำกัดทรัพยากรจริง ๆ เราจะกลายเป็นอะไรต่อไป คำถามก็คือ ถ้ามีอารยธรรมใดสร้าง Dyson Sphere ขึ้นแล้วจริง ๆ เราจะสามารถมองเห็นมันจากโลกได้หรือไม่ ถ้ามีอารยธรรมที่สร้าง Dyson Sphere ได้จริง ๆ มันจะต้องทิ้งร่องรอยบางอย่างที่เราสามารถตรวจจับได้จากโลก นักฟิสิกส์ฟรีแมนไดสันเองก็เสนอไว้ตั้งแต่แรกว่า ร่องรอยนั้นคือความร้อนส่วนเกิน เพราะต่อให้เก็บพลังงานทั้งหมดของดวงอาทิตย์ โครงสร้างก็ต้องปล่อยความร้อนอินฟราเรดออกมา ดังนั้น นักดาราศาสตร์จึงมองหาดวงดาวที่สว่างแปลกๆ คือแสงที่ตามปกติควรจะปล่อยออกมาในช่วงแสงที่ตามองเห็น แต่กลับถูกบังหรือถูกเบี่ยงออก แล้วเหลือแสงอินฟราเรดมากผิดปกติแทน หนึ่งในกรณีที่โด่งดังที่สุดคือ Tabby's Star หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า เค ไอ ซี แปดสี่หกสองแปดห้าสอง มันเป็นดาวที่แสงหรี่ลงอย่างไม่สม่ำเสมอในปี สองพั พันสิบห้า ราวกับมีอะไรบางอย่างขนาดมหึมาบังไว้ หลายคนถึงขั้นตั้งข้อสันนิษฐานว่า อาจมี Dyson Sphere หรือ Dyson Swarm กำลังสร้างขึ้นรอบดาวดวงนี้ แม้ภายหลังมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลกว่านั้น เช่น ฝุ่นดาวหรือเศษซากดาวหาง แต่ Tabby's Star ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ ที่จักรวาลอาจมีสิ่งก่อสร้างจากอารยธรรมขั้นสูงจริง ๆ นอกจากนี้โครงการค้นหาต่างๆ เช่น SETI หรือการใช้กล้องอินฟราเรดอย่าง WISE ก็ยังคงสแกนท้องฟ้าเพื่อหาสัญญาณของพลังงานผิดปกติที่อาจบ่งชี้ถึง Dyson Sphere คำถามก็คือ ถ้าเราค้นพบจริง ๆ ว่ามีโครงสร้างขนาดดาวฤกษ์ที่อยู่ที่ไหนสักแห่งในกาแล็กซี นั่นหมายความว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลแล้ว และที่สำคัญกว่านั้น เรากำลังมองเห็นอนาคตของมนุษย์ที่มีอารยธรรมก้าวข้ามข้อจำกัดพลังงานไปแล้ว Dyson Sphere ไม่ได้อยู่แค่ในโลกวิทยาศาสตร์ แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในนิยายวิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมป๊อป ในจักรวาลของ Star Trek มีตอนที่เล่าถึง Dyson Sphere ขนาดมหึมา ครอบทั้งดาวฤกษ์ ซึ่งภายในสามารถสร้างเป็นโลกจำนวนมหาศาลให้ผู้คนอาศัยอยู่ได้ ภาพนั้นชวนให้จินตนาการถึงสังคมมนุษย์ที่ไม่ได้อยู่แค่บนดาวเคราะห์ แต่กระจายตัวอยู่ในสิ่งก่อสร้างระดับจักรวาล ในเกม Stellaris Dyson Sphere คือหนึ่งในเมกะสตรัคเจอร์ที่ผู้เล่นสามารถสร้างได้เพื่อยกระดับอารยธรรมสู่ความรุ่งเรือง พลังงานแทบไร้ขีดจำกัด กลายเป็นหัวใจของการขยายอาณาจักรระหว่างดาว แม้แต่ในวิดีโอเกมและนิยายอย่าง Halo หรือ The Three Body Problem ของหลิวซือซิน ก็มีการพูดถึงโครงสร้างคล้าย Dyson Sphere หรือแนวคิดคล้ายคเคียง เช่น Ring World หรือ Dyson Swarm สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่า Dyson Sphere กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้สูงสุดของอารยธรรม มันไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ แต่คือเวทีให้มนุษย์ฝันถึงอนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เรามีอยู่ตอนนี้ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ มนุษย์เองมีทางที่จะไปถึงจุดนั้นจริง ๆ ไหม หรือ Dyson Sphere จะยังคงอยู่แค่ในจินตนาการตลอดไป Dyson Sphere อาจเป็นเพียงแนวคิดบนกระดาษ หรืออาจเป็นจริงที่รอเราไปค้นพบ มันคือสัญลักษณ์ของอารยธรรมที่ก้าวข้ามขีดจำกัดพลังงาน สร้างโลกใหม่ด้วยมือของตัวเอง และเปลี่ยนทั้งดวงอาทิตย์ให้กลายเป็นแหล่งพลังงานไร้ขอบเขต นักวิทยาศาสตร์บางคนบอกว่า เรายังต้องใช้เวลาอีกนับพันปี กว่าจะมีเทคโนโลยีสร้าง Dyson Swarm ได้จริง แต่ในอีกด้านหนึ่ง ถ้าเราเจอสัญญาณอินฟราเรดผิดปกติ หรือดาวที่ส่องแสงไม่เหมือนใครในกาแล็กซี มันอาจหมายความว่ามีใครบางคนไปถึงจุดนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไปได้จริงหรือไม่ Dyson Sphere ก็ทำให้เราได้ตั้งคำถามว่า มนุษย์จะก้าวต่อไปยังไงในอนาคต เราจะเป็นเพียงอารยธรรมที่สูญสลายไปบนดาวเคราะห์เล็กๆ นี้ หรือจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้ใช้พลังงานของทั้งดวงอาทิตย์ แล้วคุณล่ะ คิดว่า Dyson Sphere คืออนาคตที่เป็นไปได้จริง หรือเป็นแค่ฝันกลางวันของนักวิทยาศาสตร์ คอมเมนต์บอกความคิดของคุณไว้ด้านล่าง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพราะเรื่องต่อไปเราจะพาคุณไปเปิดอีกหนึ่งความลับของจักรวาล ที่อาจทำให้คุณมองท้องฟ้ายามค่ำคืนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป